จริงความวิตกกังวลเนี่ยถ้าเราพูดจริงนะมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ เรานะครับมันอยู่ในจิตใต้สำนึกเราตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาแล้วครับมันอยู่คู่กับเรามาตลอดจนกระทั่งเราพัฒนาเผ่าพันธุ์เชื้อชาติกันจนเป็นมนุษย์ที่เราเดินสองขาทุกวันนี้นะครับจริงๆกังวลเนี่ยกังวลมันนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยถ้าเรา
กังวลกันมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์แล้วค่ะ
ย้อน ตั้งแต่ยุคถ้ำเนี่ยตั้งแต่เราอยู่ในถ้ำเมื่อถือกระบองไม้กันอยู่นะครับ
ปัจจุบันยังไม่หยุดกังวลเลย <laughs> เออเออเออ
แต่ว่าความกังวลเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบไปครับคุณบอยครับหมอท็อปครับ
อืมอืม
เอ่อเราเจอว่าสมัยก่อนตอนเราอยู่ในถ้ำในอุโมงค์ในอะไรก็ตามที่มันยังเป็นยุคหินยุคดึกดำบรรพ์อยู่เนี่ยเราจะกังวลในแง่ของความปลอดภัยในชีวิตในการดำรงชีพการถูกคุกคามโดยภัยธรรมชาติโดยสัตว์ร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับความกังวลตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราใช้สิ่งต่างๆที่มีอยู่อย่างเต็มที่เพื่อที่จะเอาตัวรอดมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรา
อืม อืม
อ่า
พูดถึงความกังวลเนี่ยครับมันก็จะแปลว่าสิ่งที่มันมันเราจะเตรียมตัวรับกับสถานการณ์หรือความยากลำบากอะไรสักอย่างที่เราคิดอยู่ในหัวว่าเดี๋ยวเราไปเจอสิ่งนั้นเนี่ยมันจะต้องจัดการยากแน่ๆเลยโดยใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ในตัวความรู้ความสามารถเนี่ยมันยากแน่เลยเราก็จะกังวลไปล่วงหน้าคิดถึงสิ่งร้ายๆไปล่วงหน้าครับ
แปลว่าการกังวลจุดเริ่มต้นคือเป็นการวางแผนอันนี้หมอท็อปถูกไหมเมื่อกี้หมอเหมือนอยากจะพูดอะไร
จะบอกว่าจริงๆอ่ะคำกังวลเอาง่ายๆเลยนะมันคือสัญชาตญาณของสิ่งมีชีวิตนะคือให้กันตายอ่ะเพราะว่าถ้าไม่มีตรงนี้นะ เจอเจออะไรก็วิ่งถลาเข้าไปเนี่ยเจอไฟก็ไม่รอดวิ่งเข้ากองไฟตายไปหมดเออดังนั้นท่านผู้ฟังท่องไว้เลยกังวลมีไว้เพื่อกันตาย
เออ
นะ
เพราะฉะนั้นทุกวัน
เป็นเรื่องปกติ
ได้ทุกวันนี้ถ้าคุณมีความกังวลแสดงว่าคุณเป็นคนปกติครับยินดีด้วยครับเราเราอยู่ใน
โอเคยินดีด้วย
<laughs> อยู่ในภาวะปกติ
อันนี้ตบไหล่ให้ตัวเอง
เมื่อกี้ก็กังวลนะครับเมื่อกี้ผมไปบรรยายคุณหมอท็อปมาที่ที่ศาลอาญาที่คุณหมอท็อปบอกนะฮะหัวข้อเรื่องคือเราจะสู้ภัยโควิดเราจะมีวัคซีนใจยังไงกันดีนะครับแล้วก็ปรากฏว่าช่วงเวลาระหว่างบรรยายกับคุณปอยเชิญมาไลฟ์เนี่ยมันห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมงครับศาลอาญา
อืม หวุดหวิดมากค่ะ
เนี่ยมันก็เกิดความกังวลขึ้นนะครับผมกังวลมากเลยว่าจะแบบออนไลน์ไม่ทันไลฟ์ไม่ทัน
ขอบอกเลยว่าคนนี้ค่ะคือจิตตกแล้วก็อาจจะวิตกจริตไปแล้วค่ะว่าคุณจะมาทันไหมแต่ดีใจที่มาทันแล้วก็โล่งอกไปคราวนี้เอาเป็นว่าคำถามแรกคือตอบไปแล้ว
ใช่ครับ ผม จะมีอยู่ท่านหนึ่งที่ไม่กังวลนะครับท่านหนึ่งที่ไม่กังวลคือคุณหมอท็อปคุณหมอท็อปจะจะชอบความความเนี่ยครับหวาดเสียวความรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยคุณหมอท็อปจะชอบมากเลย
คือหมอท็อป คุณเป็นคนเสพติดความกังวลเหรอคะหมอ
อ่า อ่าเดี๋ยวบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะอย่างอย่างที่คุณเอกอ่ะปอยบอกอ่ะ บางคนเสพติดกังวลจริงๆนะกังเสพติดแบบอ่อนๆเพราะว่า
หมายความว่าไงอ่ะ
อ่าจริงๆต้องบอกกังวลน่ะอย่างที่บอกตอนแรกมันคือการตายถูกไหมแต่จริงๆอ่ะก็คือถ้าเรามีน้อยๆอ่ะเราปลอดภัยนะแล้วมันถ้าเรามีแบบระดับพอเหมาะอ่ะมันจะทำให้สมองเราแล่นเร็วขึ้นคิดได้วิคิดวิเคราะห์มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเพื่อให้เราหาทางรอดเอาตัวรอดอ่ะ
อืม
ดังนั้นหลายๆคนรู้สึกว่ากังวลน้อยๆก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้เราคิดเยอะขึ้นน่ะแล้วเราสร้างสรรค์อะไรได้เยอะขึ้นเหมือนนักประดิษฐ์อ่ะที่เขาประดิษฐ์ทุกอย่างได้เพราะมันเครียดมันเหนื่อยมันกังวลน่ะมันก็ต้องพยายามคิดทำไงให้มันหายเครียดไง เออดังนั้นเนี่ย
อืม
อ่า
กังวลหน่อยหลายๆคนบอกว่ากังวลเบาๆก็ก็สนุกดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ากังวลมากๆจนแบบ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาคุย
ใช่
แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะมาคุยเข้าข้างคนที่เป็นคนวิตกกังวลนะว่าชอบโดนด่าไงว่าคิดเยอะโอ๊ยมันจะคิดไปถึงไหนเรื่องมันยังไม่เกิดอยู่กับปัจจุบันนี่คือฉันเดี๋ยวฉันจะต้องเข้ามาปกป้องคนเหล่านี้แต่เดี๋ยวเราจะมาคุยถึงเรื่องของอาการและสาเหตุก่อนว่าอันนี้ถามคุณหมอนะว่าโลกเราเป็นแบบนี้โอเคคุณเอกบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดมากับพวกเราแหละอยู่ใน
อืม
ดี เอ็น เอ ของเราแต่ตอนนี้โลกเหตุการณ์อยู่ในช่วงที่ไม่ปกติคือมันรู้สึกว่ามันหนีเรื่องแย่ๆไม่พ้นมันต้องแพลนมันต้องคิดตลอดเวลาคนตายเป็นใบไม้ร่วงแถมยังไหนหมอดูบอกอีกนรกจะเปิดนะคะเดือนนี้ เดือนที่แล้วกับเดือนนี้ประตูนรกเปิดอีกอันนี้อันนี้ก็เชื่อนะมูเตลูว่า มันยิ่งกังวลกันไปใหญ่เลยอ่ะมันมีสาเหตุอย่างอื่นที่มากระตุ้นให้เรากังวลกว่าเดิม ใช่ไหมมีเรื่องอะไรบ้างอย่างนี้ดีกว่า
โอ้โอเคงั้นเดี๋ยวต้องบอกงี้เรื่องกังวลตอนนี้คนส่วนใหญ่จะพูดถึงโควิดใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะมันมีโควิดทางตรงกับโควิดทางอ้อมแบ่งเป็นสองอันก่อน โควิดทางตรงอ่ะก็คือ
กลายพันธุ์เหรอคะ
อ่ะคือ อืมกระทบละกันอ่าเป็นการกระทบก็
เออกระทบ
ทางตรงก็คือกังวลว่าจะติดไหมจะแพร่ไหมก็ติดก็กลัวไอ้แพร่ก็กลัวไปแพร่ชาวบ้านอีกเพราะกลัวไม่มีอาการเนาะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีกังวลอีกว่าจะฉีดวัคซีนดีไหมแต่ตอนหลังเออขอขอฉีดเถอะมีอะไรก็ฉีดกันแล้วอะตอนเนี้ยก็กลัวไม่ได้วัคซีนอีกก็ความกังวลเกี่ยวกับโรคมันก็มีนะส่วนส่วนกังวลที่มันเป็นทางอ้อมอะก็คือเศรษฐกิจใช่ไหมปิดต้องปิดการค้าขายไปเพิ่งเปิดการปิดห้างกันไปเพิ่งเปิดอย่างเงี้ยการค้าขายการใช้ชีวิตการ
อืม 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 อืม
work from home การเรียนออนไลน์อย่างที่เราเคยคุยกันน่ะมือขวาพิมพ์คุยกับหูหูขวาฟังเจ้านายหูซ้าย ฟังลูกกันบ้านลูกเอามือจับลูกเอาไว้ไม่ให้หนีอย่างเงี้ย สองมือ มันมันก็โดนทางอ้อมอ่ะเนาะเรื่องมันก็เยอะอ่ะดังนั้นมันมีทั้งทางตรงทางอ้อมแหละดังนั้นความกังวลเกิดขึ้นได้ทุกเรื่องเลยตอนเนี้ย